ข้าน่ะไม่เข้าใจและข้าก็ไม่ขอยอมรับคำพูดของแกด้วย ตัวข้าขอท้าเจ้าสู้เดี๋ยวนี้เลยข้าจะทำให้เจ้าได้แสดงด้วยการกระทำไม่ใช่เพียงแค่ลมปากโอ้ว่ายังไงนะ พอได้แล้วเจ้าคิดว่าเจ้ากำลังทำอะไร เจ้าน่ะไม่คิดว่าซองอูมุนเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วหรือไงกัน ถ้าตอนนี้เจ้าทำอะไรลงไปในอนาคตตัวเจ้าน่ะยังจะฟังผู้บังคับบัญชาคนอื่นอยู่อีกไหมล่ะ เจ้านี่มันเป็นคนตลกเสียจริงเลยนะเจ้าน่ะคิดว่าความผิดถูกนั้นจะวัดกันด้วยความแข็งแกร่งได้งั้นเหรอและเจ้าน่ะคิดว่าเจ้านั้นแตกต่างจากพวกคนเลวพวกนั้นอย่างไรกัน ถามว่าข้าแข็งแกร่งกว่าคำพูดของข้าก็คือถูกแต่หากว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าแล้วคำพูดของข้าน่ะคือความผิดอย่างนั้นหรือ นั่นมัน ตัดในเรื่องของตำแหน่งและอันดับใดๆทั้งสิ้นออกไปซะ ในเจ้าน่ะบอกข้ามาสิ บอกข้ามาตรงๆเลยว่าเจ้าน่ะคิดยังไงกับข้ากันแน่เจ้าคิดอยากขยี้ข้าให้แหลกเป็นชิ้นๆเพราะว่าข้านั้นบอกว่าเจ้าอ่อนแองั้นสินะถ้าเจ้ายังเป็นนักรบของบ้านร้อยกระบี่เจ้าน่ะต้องสนใจในเรื่องพัฒนาตัวเองไม่ใช่หรือไงเฮ้ย ท่านผู้บังคับบัญชาแก พวกเราน่ะอยู่ต่อหน้าศัตรูแล้วนะท่านทั้งสองได้โปรดหยุดเอาไว้ก่อนด้วยเถิด เฮ้ยทำตัวเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่ได้ไม่แย่ๆอย่ามาทำให้ข้าน่ะขำไปหน่อยเลยนะใครกันแน่ที่อยู่เหนือใครและใครกันแน่ที่อยู่ใต้ตีนบาดาของข้าก็คือแบ็คแฮยองนะไว้ เข้าใจแล้วตัวข้าน่ะหักห้ามตัวเองได้ไม่นานนักหรอกนะ แกมันก็แค่ยายหลานสาวของหัวหน้าตระกูลตกอับคนหนึ่งเท่านั้นละเว้ยกล้าดียังไงถึงได้มาขวางทางข้า อี ปราณกระบี่นี่เกิดข้าเสร็จมันได้ อะไรนี่มันอะไรเนี่ย นั่นมันอะไรกันนะ ฮะ กระบี่อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเวลานี้เราไม่ควรมาทำอะไรไร้สาระกันที่นี่มองไปทางนั้นสิ นั่นมันสมาชิกคนที่สองของสามสุดยอดชอชั่วอาถรรพ์อำมหิตที่สองนี่นะ ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยแต่ว่าอูมุนนั้นกลับเห็นการโจมตีนั้นนี่มัน เอ้ยบ้าเอ้ยมันมาโจมตีพวกเราอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้พวกมันเจอพวกเราแล้ว ยังอยากจะต่อสู้ต่อไหมล่ะ ข้าจะมาคิดบัญชีกับแกที่หลังนะ เจ้าเวรอูมุนเสงเครงนี่มันก็แค่โชคดีป้องกันกระบี่ล่องหนได้เท่านั้นละเว้ย เราจะไปถึงที่ซ่อนแล้วในอีกไม่ช้านี้ทุกๆคนเร่งฝีเท้าเร็วเข้า ในเวลาต่อมานั้น ทิ้งม้าเอาไว้ที่หุบเขาและเดินหน้าต่อด้วยการเดินซะทุกๆคนระวังตัวไว้ให้ดีด้วย เอ้ย ถ้าเมื่อตะกี้ มันก็แค่โชคดีแล้วล่ะก็ และถามว่ามันไม่ป้องกันการโจมตีของกระบี่ล่องหนนั่น ตัวข้าก็คงตายไปแล้วงั้นสินะ อาถรรพ์อำมหิตมีกระบี่ล่องหนอยู่เพียงแค่2เล่มหนึ่งเล่มนั้นเพิ่งถูกท่านผู้บัญชาการทำลายไปเมื่อตะกี้ตอนนี้เหลือเพียงแค่เล่มเดียวมันดีต่อพวกเรามากเลย วิทยายุทธของพวกเขาเป็นที่รู้จักกันในกังโฮดีอย่างนั้นหรือ ที่จริงแล้วกระบี่ล่องหนน่ะอาจจะมีเยอะกว่าที่พวกเรารู้ก็ได้นะ เอ๋ ตอนนี้เราน่ะต้องตื่นตัวและระวังตัวเองเอาไว้ตลอดเวลาด้วย ขอรับ ซองอูมุน เขาพยายามบอกให้พวกเรานั้นระวังตัวตลอดเวลา การตัดสินใจของเขาช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ
นี่นะไม่ใช่ซองอูมุนที่พวกเรารู้จักกันเลย เงอะเอ้ย บ้าเอ้ยทุกๆคนน่ะเห็นด้วยกับสิ่งที่มันพูดหมดเลยหรือนี่ไอ้สารเลวนี่
มารานะจ้องกระบี่ล่องหนเหมือนกับว่าไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนเลยอย่างนั้นสินะ ทำไมเธอถึงเอาพวกมันมาด้วยกันล่ะเนี่ย เอาละพวกเจ้าจงเร่งฝีเท้าและไปตรวจสอบที่หุบเขาลึกดูซิว่าพวกมันได้ดักซุ่มโจมตีอยู่หรือไม่
ขอรับนายหญิง ย่าเฮ้ย ย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในเวลาต่อมานั้น ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยเรามาไกลกันแล้วนะแต่ก็ยังไม่เจอไพร่พลเลยสักคนเดียว
เฮ้นี่มัน
อะไรเนี่ย
ไอ้
ข้าน่ะเดาว่าพวกที่เหลือคงร้อนรนกันแล้วแน่ๆ
แค่นี้ก็หมดแล้วไปแล้วไปโบกธงเดี๋ยวนี้เลยขอรับนายท่าน งี้
ข้าว่าคงไม่มีใครดักซุ่มโจมตีแล้วหรอกนะ ถ้างั้นไปกันต่อเลย นี่มัน รู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะดูเหมือนว่า ในตอนนี้จะมีเพียงแค่อูบุญคนเดียวที่รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ